วิญญาณเหยื่อและแพะตามหลอนร่างแห้งในตู้กระจก สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกับผมอาจารย์บิน ผู้จะพาคุณย่างก้าวเข้าสู่เงามืดของประวัติศาสตร์ เงามืดที่ยังคงหลอกหลอนมาจนถึงทุกวันนี้ ในประเทศไทยมีอาชญากรคนหนึ่งที่ชื่อของเขาถูกกล่าวขานว่าเป็นปีศาจฆาตกรกินคน ชายร่างเล็กผู้ก่อคดีสะเทือนขวัญเมื่อหลายสิบปีก่อน ชื่อของเขาคือซีอุยแซ่อึ้งหลายหลาย ท่านอาจเคยไปเยี่ยมชมร่างอันแห้งเหี่ยวของเขา ที่ถูกดองเก็บไว้ในตู้กระจกที่โรงพยาบาลศิริราช เป็นเครื่องเตือนใจถึงความน่ากลัวที่มนุษย์สามารถทำได้ แต่คุณเชื่อไหมครับ ว่าเรื่องราวของซีอุยอาจไม่ได้ง่ายอย่างที่ทุกคนรับรู้ เบื้องหลังตำนานปีศาจกินคน มีปมปริศนาซ่อนอยู่ปมที่ว่า เขาอาจไม่ใช่ฆาตกรทั้งหมดตามที่ถูกกล่าวหา เขาอาจเป็นเพียง แพะ ตัวสุดท้าย ที่ถูกสังเวยให้กับความหวาดกลัวของสังคม และความไม่กระจ่างในคดีนี้ ชะตากรรมอันโหดร้ายของเขา และร่างอันแห้งเหี่ยวที่ถูกจัดแสดง ได้สร้าง แรงอาฆาต และพลังงานด้านมืด ที่ยังคงวนเวียนไม่สงบพลังงานที่มาจากวิญญาณของผู้ที่ต้องตายไป ไม่ว่าจะเป็นเหยื่อผู้บริสุทธิ์ หรือซีอุยเอง วิญญาณที่ถูกจองจำไว้พร้อมกับร่างกาย วิญญาณที่เต็มไปด้วยบาปกรรม หรือความคับแค้นใจ เรื่องราวต่อไปนี้จะพาคุณไปสู่เบื้องลึกของตำนานซีอุย เบื้องลึกที่น่ากลัวยิ่งกว่าความโหดร้ายที่ถูกบันทึกไว้ เบื้องลึกที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหนือธรรมชาติ วิญญาณที่ยังไม่ไปไหนวิญญาณที่ยังคงสิงสถิตอยู่ในตู้กระจกนั้น และรอคอยวันที่จะทวงถาม หรือเปิดเผยความจริง ซีอุยอสุรกายที่ยังไม่ตาย บทที่หนึ่ง โครงร่างในตู้และเสียงกระซิบจากพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์โรงพยาบาลศิริราช สถานที่ที่รวบรวมความรู้ทางการแพทย์ และเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ แต่สำหรับหลายๆคนที่นี่คือสถานที่ที่เต็มไปด้วยความน่าขนลุก โดยเฉพาะเมื่อก้าวไปถึงชั้นสอง ตรงกลางห้องโถง มีสิ่งที่ดึงดูดสายตาและความรู้สึก สิ่งที่ทำให้หลายคนต้องหยุดนิ่ง ตัวแข็ง และรู้สึกเย็นเยือกไปถึงขั้วหัวใจ มันคือโครงร่างของชายคนหนึ่งยืนนิ่งอยู่ในตู้กระจกขนาดใหญ่ โครงร่างที่เหลือเพียงหนังหุ้ม กระดูก เหี่ยวยน บิดเบี้ยวถูกดองและจัดแสดงไว้ในท่าทางยืน ใบหน้าแห้ง เหี่ยวเบ้าตาโหว่ลึก ราวกับกำลังจ้องมองมายังผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชม โครงร่างเดียวในประเทศไทยที่ได้รับเกียรตินี้ ในฐานะอาชญากรคนสำคัญของแผ่นดิน นามของเขาคือซีอุยแซ่อึ้ง ตำนานปีศาจกินคน ผู้คนมากมายมาดูซีอุยด้วยความกลัวความรังเกียจหรือความอยากรู้อยากเห็น เสียงซุบซิบนินทาถึงความโหดเหี้ยมของเขายังคงดังแว่วมาในหมู่ผู้เข้าชม เรื่องราวของเด็กน้อยหลายศพ ที่ถูกฆ่าถูกผ่าถูกควักเอาเครื่องในออกมากินความน่าสยดสยองที่ยากจะจินตนาการถึง แต่สำหรับดร.วิชิต นักวิจัยด้านอาชญาวิทยา และประวัติศาสตร์ผู้สนใจเรื่องราวลี้ลับ โครงร่างของซีอุย ไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของความชั่วร้าย มันคือปมปริศนาปมที่ว่า ชายผู้นี้โหดเหี้ยมจริงทั้งหมดตามที่ถูกกล่าวหาหรือไม่ หรือเบื้องหลังความโหดร้ายนั้นมีความจริงอื่นซ่อนอยู่ โดยเฉพาะเสียงกระซิบที่ได้ยินแว่วๆมาเสมอ เสียงที่ตั้งคำถามว่าซีอุยเป็นแพะรับบาปหรือไม่ ดร.วิชิตเริ่มต้นการสืบเสาะของเขาจากที่นี่จากหน้าตู้กระจกของซีอุย เขาสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากร่างนั้น ไม่ใช่แค่พลังงานของความตาย แต่เป็นพลังงานที่หนักอึ้งหม่นหมองเต็มไปด้วยความทุกข์ และความแค้น บางครั้งที่ยืนอยู่หน้าตู้เป็นเวลานานๆ เขารู้สึกเหมือนได้ยินเสียงแผ่วเบา เหมือนเสียงคนกระซิบข้างหู แต่จับใจความไม่ได้ บางครั้งก็รู้สึกเหมือนอุณหภูมิรอบๆตู้เย็นเยือกผิดปกติทั้งๆที่ในห้องปรับอากาศอย่างสม่ำเสมอ ความรู้สึกเหล่านี้กระตุ้นให้ดร.วิชิตอยากจะค้นหาความจริงเบื้องลึกของคดีซีอุย มากยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่ในฐานะอาชญากร แต่ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งผู้ที่อาจจะไม่ได้ชั่วร้ายอย่างที่โลกจดจำ หรือผู้ที่อาจจะถูกจองจำไว้ในตู้กระจกพร้อมกับวิญญาณที่ยังไม่ไปไหน เขาเริ่มรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับซีอุยจากเอกสารทางราชการข่าวหนังสือพิมพ์เก่าๆ หนังสือที่เขียนเกี่ยวกับประวัติของเขา และบทสัมภาษณ์ผู้ที่เกี่ยวข้องในอดีต ยิ่งศึกษา เขาก็ยิ่งพบว่าเรื่องราวของซีอุยนั้นซับซ้อนกว่าที่คิด มันมีทั้งความโหดร้ายความน่าเวทนา และปมปริศนาที่ไม่ได้รับการคลี่คลาย โดยเฉพาะเรื่องราวต้นกำเนิดของพฤติกรรมการกินคน เรื่องที่ว่าเขาได้รับคำแนะนำจากนักบวชชราชาวจีน ให้กินหัวใจและตับของคนเพื่อเพิ่มพลัง เรื่องราวสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่เขาต้องกินศพเพื่อนทหารเพื่อเอาชีวิตรอด และเรื่องราวของเหยื่อเด็กๆ หลายศพในหลายจังหวัด ดร.วิชิตรู้สึกได้ว่าเรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่แค่ประวัติอาชญากรรมธรรมดา มันมีบางสิ่งที่เป็นความเชื่อ ความวิปริตและพลังงานด้านมืดเข้ามาเกี่ยวข้อง และสิ่งที่เขาได้สัมผัสจากโครงร่างในตู้กระจก อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการก้าวเข้าไปสู่เงามืดของตำนานซีอุย เงาที่ยังคงหลอกหลอนมาจนถึงทุกวันนี้ บทที่สอง ต้นกำเนิดอสูรและรอยเลือดในวัยเยาว์ การสืบเสาะของด็อกเตอร์วิชิตพาเขาย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของเรื่องราว ไม่ใช่แค่เมื่อซีอุย เดินทางมายังประเทศไทย แต่คือช่วงชีวิตวัยเด็กของเขาในประเทศจีน จากข้อมูลที่รวบรวมได้ซีอุย หรือหลีอุย แซ่อึ้งเกิดในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ในครอบครัวชาวนาที่ยากจนในซัวเถา เขาเป็นเด็กตัวเล็กเมื่อเทียบกับเด็กวัยเดียวกัน ทำให้มักถูกรังแกและข่มเหงจากเพื่อนๆอยู่เสมอ ความเจ็บปวดทั้งทางกายและทางใจในวัยเด็กได้หล่อหลอมบุคลิกของเขา เรื่องราวที่น่าตกใจและเป็นจุดหักเหสำคัญในชีวิตของซีอุยตามบันทึกที่พบ คือคำแนะนำจากนักบวชชรารูปหนึ่ง นักบวชรูปนั้นสงสารซีอุยที่มักถูกรังแก จึงได้ให้คำแนะนำอันน่ากลัว นายต้องกินหัวใจและตับของคน นายจะได้มีพลังมหาศาลเพื่อต่อสู้กับคนมารังแกได้ ด็อกเตอร์วิชิตอ่านเจอเรื่องนี้แล้วรู้สึกขนลุก คำแนะนำนี้ฟังดูเหนือจริงเหมือนมาจากเรื่องเล่า แต่หากเป็นจริง มันคือจุดเริ่มต้นของการปลูกฝังความเชื่อที่วิปริตและชั่วร้ายอย่างถึงที่สุด เขาพยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับนักบวชชรารูปนั้น หรือความเชื่อพื้นถิ่นในซัวเถาที่อาจเกี่ยวข้องกับการกินเครื่องในมนุษย์เพื่อเพิ่มพลัง แต่ข้อมูลในส่วนนี้มีน้อยมาก และไม่ชัดเจน ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของตำนานที่ถูกสร้างขึ้น หรือถูกจงใจปกปิด เรื่องราวอีกส่วนหนึ่งในอดีตของซีอุยที่น่าสยดสยองไม่แพ้กัน คือประสบการณ์ในสงครามโลกครั้งที่สอง เขาถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารในหน่วยรบที่แปด และถูกส่งไปรบในสมรภูมิพม่า ความยากลำบากความอดอยาก และความตายที่อยู่รอบตัว กลายเป็นบททดสอบที่โหดร้ายที่สุด ในช่วงที่หน่วยรบขาดเสบียงอย่างหนัก และเพื่อนทหารล้มตายดุจใบไม้ร่วง ความหิวโหยได้ผลักดันให้ซีอุย ต้องทำในสิ่งที่เกินกว่าความเป็นมนุษย์ เขาใช้มีดพกคู่กายผ่าศพเพื่อนทหาร ควักเอาหัวใจ ตับ และไส้ออกมาต้มกินเพื่อเอาชีวิตรอด ด็อกเตอร์วิชิตสัมผัสได้ถึงความน่ากลัวในจิตใจของซีอุยตั้งแต่เด็กความเจ็บปวดจากการถูกรังแก คำแนะนำจากนักบวช และประสบการณ์สุดขีดในสงคราม สิ่งเหล่านี้ได้หล่อหลอมให้เขากลายเป็นคนที่มีจิตใจด้านชา และอาจจะเชื่ออย่างสนิทใจว่าการกินเครื่องในมนุษย์จะทำให้เขามีพลัง หลังจากสงครามสงบซีอุย ตัดสินใจเดินทางมายังประเทศไทย เพื่อหนีความยากจนและระบบการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ เขาเข้ามาในไทยอย่างผิดกฎหมาย และเริ่มต้นชีวิตในฐานะกรรมกรรับจ้างทั่วไป ทำงานหนักในหลายพื้นที่ ทั้งท่าเรือคลองเตย ทับสแก สามร้อยยอดประจวบคีรีขันธ์ กรุงเทพมหานคร ระยอง นครปฐม และที่นี่เอง ตำนานปีศาจกินคน ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ดอกเตอร์วิชิตเริ่มไล่เรียงคดีฆาตกรรมเด็กที่เชื่อว่าเป็นฝีมือของซีอุยจากบันทึกและข่าวเก่าๆ ศพแล้วศพเล่า เด็กหญิงบางออนที่ทับสแก เด็กหญิงนิดที่ทับสแก เด็กหญิงลิ้มเฮียงที่สามร้อยยอดเด็กหญิงงัน ที่สามร้อยยอดเด็กหญิงลี่จู ที่กรุงเทพมหานคร เด็กหญิงซิลจูที่นครปฐม เหยื่อส่วนใหญ่เป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆที่ถูกล่อลวงฆ่า และถูกผ่าเอาเครื่องในออกไป ยิ่งอ่านดอกเตอร์วิชิตยิ่งรู้สึกถึงความอำมหิตของซีอุย แต่ในขณะเดียวกัน ก็มีคำถามผุดขึ้นมาในใจ ทำไมเขาถึงทำได้สำเร็จถึงหกศพ ก่อนศพสุดท้าย โดยไม่ถูกจับเขาฉลาดหรือโชคดีกันแน่ และทำไมเหยื่อถึงเป็นเด็กเล็กๆทั้งหมด มันเกี่ยวข้องกับความเชื่อเรื่องพลังงานในเด็กตามคำแนะนำของนักบวชหรือไม่ การสืบเสาะในช่วงนี้ทำให้ดอกเตอร์วิชิตเริ่มรู้สึกถึงความน่ากลัวที่อยู่รอบตัว บางครั้งที่อ่านรายละเอียดคดีดึกๆคนเดียว เขารู้สึกเหมือนได้ยินเสียงเด็กร้องไห้แผ่วๆ หรือเห็นเงาเล็กๆ วูบวาบไปมา โดยเฉพาะเมื่อนึกถึงเหยื่อแต่ละคน ความรู้สึกเหล่านี้ทำให้เขารู้สึกว่าวิญญาณของเด็กๆเหล่านั้น อาจจะยังไม่ไปไหน และกำลังวนเวียนอยู่ ต้องการอะไรบางอย่าง บทที่สาม ร่องรอยในสถานที่เกิดเหตุ และคำชี้แนะจากผู้รู้ ดอกเตอร์วิชิตตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังสถานที่เกิดเหตุที่เชื่อว่าเป็นจุดที่ซีอุยก่อคดี เพื่อสัมผัสกับพลังงานที่ยังคงตกค้างอยู่ เขาเริ่มต้นจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ไล่ไปตามอำเภอต่างๆ ที่มีรายงานการพบศพเหยื่อ ที่ทับสแกบริเวณที่เชื่อว่าพบศพเด็กหญิงบางอ่อนและเด็กหญิงนิด ปัจจุบันกลายเป็นพื้นที่ที่ดูสงบ แต่เมื่อด็อกเตอร์วิชิต เดินสำรวจไปตามคำบอกเล่าของชาวบ้านรุ่นเก่าที่ยังพอจำเรื่องราวได้ โดยเฉพาะบริเวณใกล้โรงสีเก่า หรือลานที่ว่าการอำเภอเดิม เขาสัมผัสได้ถึงความหม่นหมองที่ซ่อนอยู่ อากาศในบางจุดดูเย็นเยียบกว่าปกติ และบางครั้งก็ได้ยินเสียงแว่วๆ เหมือนเสียงเด็กวิ่งเล่น หรือเสียงคนกระซิบ ที่สามร้อยยอดบริเวณที่เชื่อว่าพบศพเด็กหญิงลิ้มเฮียงและเด็กหญิงหงั่นโดยเฉพาะบริเวณสวนเก่าๆหรือริมถนนที่เคยมีโรงลิเกชาวบ้านบางคนยังจำเรื่องราวสยองขวัญในอดีตได้ดี และบางคนเล่าถึงเรื่องแปลกๆที่เคยเกิดขึ้นหลังจากนั้นเช่นการเห็นเงาเด็กวิ่งเล่นในยามค่ำคืนการได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ หรือการเจอเหตุการณ์ร้ายๆในครอบครัวที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียง ราวกับสถานที่เหล่านั้นถูกประทับตราด้วยความตายและความทุกข์ทรมาน ดอกเตอร์วิชิตยิ่งเดินทางยิ่งสัมผัสได้ถึงความน่ากลัวที่ยังไม่จางหายไป เขาเชื่อว่าวิญญาณของเด็กๆเหล่านั้นยังคงวนเวียนอยู่อาจจะด้วยความไม่เข้าใจความหวาดกลัวหรือความต้องการที่จะทวงคืน เพื่อทำความเข้าใจกับปรากฏการณ์เหล่านี้ในเชิงความเชื่อดอกเตอร์วิชิต ตัดสินใจไปขอคำปรึกษาจากผู้รู้ทางศาสนาและไสยศาสตร์เขาไปพบกับ พระอาจารย์รูปหนึ่งในจังหวัดนครปฐม ผู้ซึ่งมีญาณหยั่งรู้และเข้าใจเรื่องราวเหนือธรรมชาติเป็นอย่างดี พระอาจารย์ท่านนี้เคยได้ยินเรื่องคดี ซีอุยมาบ้างและรับรู้ถึงพลังงานที่น่าหดหู่ที่เชื่อมโยงกับคดีนี้ อาตมารับรู้ถึงพลังงานของความทุกข์ทรมานและความคับแค้นใจที่รุนแรงที่เชื่อมโยงกับคดีนี้ พระอาจารย์กล่าวด้วยน้ำเสียงที่สงบแต่หนักแน่นโดยเฉพาะพลังงานของวิญญาณเด็ก วิญญาณที่ดับขันไปอย่างกระทันหันอย่างทารุณโดยน้ำมือของมนุษย์ วิญญาณเหล่านี้มักจะยังไม่ไปสู่ภพภูมิที่ดีได้พวกเขาจะยังคงวนเวียนอยู่ ผูกติดกับสถานที่ที่พวกเขาเสียชีวิตหรือผูกติดกับผู้ที่กระทำต่อพวกเขา พระอาจารย์อธิบายว่าการกระทำของซีอุยที่เชื่อว่ามีการผ่าศพและกินเครื่องใน เป็นการกระทำที่โหดเหี้ยมผิดธรรมชาติอย่างถึงที่สุดและเป็นการทำลายขวัญและพลังงานชีวิต ของเหยื่อโดยตรงการกระทำเช่นนี้เป็นการสร้างบาปที่หนักหนาอย่างยิ่ง และเป็นการปลุกพลังงานด้านมืดให้แข็งแกร่งขึ้นทั้งที่ตัวผู้กระทำเองและที่สถานที่เกิดเหตุ แต่สิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นคือหากเรื่องราวของซีอุยไม่ใช่ความจริงทั้งหมด พระอาจารย์กล่าวต่อ หากมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่เขาเป็นแพะถูกใส่ร้ายถูกโยนความผิด หรือถูกลงโทษเกินกว่าที่ได้ทำจริงๆวิญญาณของซีอุยเองก็จะไม่สงบเช่นกันวิญญาณที่เต็มไปด้วยความคับแค้นใจจากความไม่ยุติธรรม อาจจะกลายเป็นพลังงานอาฆาตที่น่ากลัวไม่แพ้วิญญาณของเหยื่อ หรืออาจจะถูกจองจำไว้ด้วยแรงกรรมและแรงแค้น ทั้งของตัวเองและของผู้อื่น พระอาจารย์บอกว่าการที่โครงร่างของซีอุยถูกเก็บไว้ในตู้กระจกและจัดแสดงต่อสาธารณะ ก็อาจเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้วิญญาณของเขาไม่สงบ ร่างที่ถูกจัดแสดง มันยังคงเชื่อมโยงกับวิญญาณ มันเป็นเหมือนจุดศูนย์รวมของพลังงาน พลังงานของบาปที่ผู้คนเชื่อว่าเขาทำ พลังงานของความคับแค้นใจ และพลังงานของความหวาดกลัวที่ผู้คนมีต่อเขา ทั้งหมดนี้มันหมักหมมรวมกัน ทำให้พลังงานที่นั่นรุนแรง และอาจจะดึงดูดวิญญาณอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องให้มาวนเวียนอยู่ด้วย คำชี้แนะของพระอาจารย์ทำให้ด็อกเตอร์วิชิตรู้สึกว่าเรื่องราวของซีอุยนั้นซับซ้อนกว่าที่คิดมาก มันไม่ใช่แค่เรื่องฆาตกรต่อเนื่อง แต่มันคือเรื่องของบาปกรรมความเชื่อความอยุติธรรม และวิญญาณที่ยังไม่สงบ ทั้งของเหยื่อและของซีอุยเอง เขาตัดสินใจที่จะเจาะลึกถึงปม แพะ ในคดีนี้ให้มากขึ้น เผื่อว่ามันจะเป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจกับพลังงานอาฆาตที่ยังคงวนเวียนอยู่ บทที่สี่ ปม แพะ และการเผชิญหน้ากับเงาในตู้ ดร.วิชิตเริ่มต้นการสืบสวนในประเด็นที่ว่าซีอุยอาจเป็นแพะในคดีนี้ จากข้อมูลที่รวบรวมได้คำให้การของซีอุยเองในช่วงแรกมีความสับสนและมีการเปลี่ยนแปลงในรายละเอียดบางอย่าง การรับสารภาพของเขาเกิดขึ้นหลังจากถูกจับได้ขณะพยายามเผาทำลายศพเด็กชายสมบุญ ซึ่งเป็นเหยื่อรายสุดท้ายที่ระยอง แต่การรับสารภาพทั้งหมดถึงหกศพก่อนหน้านั้น อาจเกิดจากแรงกดดัน หรือความต้องการที่จะให้เรื่องจบสิ้น เขาพบข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับคดีในจังหวัดอื่นๆ ที่ซีอุยถูกกล่าวหาว่าก่อเหตุ มีการจับกุมผู้ต้องสงสัยคนอื่นๆ ในคดีบางคดีก่อนที่จะมีการเชื่อมโยงทั้งหมดมาที่ซีอุย เช่น คดีที่สามร้อยยอด และคดีที่นครปฐม ซึ่งเคยมีผู้บริสุทธิ์ถูกจับกุมและติดคุกไปแล้ว ก่อนที่จะมีการยกฟ้องเมื่อซีอุยรับสารภาพว่าเป็นคนทำ ดร.วิชิตได้พูดคุยกับผู้ที่ยังจดจำคดีนี้ได้ดี โดยเฉพาะผู้ที่เชื่อว่าซีอุยไม่ได้ทำทั้งหมด มีบางคนให้ความเห็นว่าซีอุยเป็นเพียงคนจีน ร่างเล็กๆ ที่พูดภาษาไทยไม่ชัด ดูซื่อๆ ไม่น่าจะเป็นฆาตกรโหดเหี้ยมที่วางแผนการได้อย่างแยบยลถึงขนาดก่อคดีได้หลายพื้นที่ และบางคนเชื่อว่ามีฆาตกรตัวจริงในคดีบางคดีที่ซีอุยถูกกล่าวหา แต่ซีอุยถูกโยนความผิดให้ทั้งหมด เพื่อปิดคดีให้เร็วที่สุด ไอ้ซีอุยหนัก มันดูซื่อๆนะ คุณแต่ไอ้เรื่องกินคนนี่มันน่ากลัวจริงๆ แต่จะให้แกเป็นคนฆ่าเด็กทั้งหมดเจ็ด ศพเลยเหรอ แล้ววางแผนเก่งขนาดนี้ เชี่ยวเหรอ ผมว่ามันแปลกๆนะ ชายชราอดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เคยได้ยินเรื่องราวของคดีนี้ จากรุ่นพี่บอกกับด็อกเตอร์ วิชิต พวกผมว่า แกน่าจะเป็นแพะบางคดีนะ แต่เรื่องมันจบไปแล้วจะไปรื้อฟื้นทำไม ปม แพะ ในคดีซีอุยทำให้เรื่องราวทั้งหมดน่าขนลุกยิ่งขึ้น มันไม่ใช่แค่เรื่องปีศาจกินคน แต่เป็นเรื่องของความอยุติธรรมที่อาจเกิดขึ้น และจองจำวิญญาณผู้ที่อาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรม ดร.วิชิตตัดสินใจกลับไปที่พิพิธภัณฑ์โรงพยาบาลศิริราชอีกครั้ง คราวนี้เขาขออนุญาตเข้าชมในเวลาพิเศษ หลังเวลาทำการเมื่อผู้คนกลับไปหมดแล้ว เพื่อที่จะได้อยู่กับโครงร่างของซีอุยเพียงลำพัง และพยายามสัมผัสถึงพลังงานที่นั่นอย่างแท้จริง ยามค่ำคืนในพิพิธภัณฑ์นั้นเงียบสงัดจนน่าขนลุก แสงไฟสลัวสลัวทำให้เงาดูยาวและบิดเบี้ยวไปหมด อากาศเย็นกว่าเดิมอย่างชัดเจน และความรู้สึกถูกจับจ้องนั้นรุนแรงยิ่งกว่าเดิม ดร.วิชิตยืนอยู่หน้าตู้กระจกของซีอุยอีกครั้ง เขามองเข้าไปในดวงตาที่เป็นเบ้าโหว่ของโครงร่างนั้น พยายามสื่อสารกับสิ่งที่อาจจะยังคงสิงสถิตอยู่ คุณซีอุย ผมดร.วิชิตครับ ผมกำลังค้นหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องของคุณ ผมรู้ว่าคุณอาจจะต้องเจอเรื่องโหดร้ายมามาก ผมอยากรู้ว่าคุณเป็นอย่างที่ทุกคนพูดจริงๆหรือเปล่า หรือคุณเป็นแพะ คุณต้องการจะบอกอะไรผมไหม ทันใดนั้นไฟในห้องพิพิธภัณฑ์ก็ดับวูบลงเหลือเพียงแสงไฟฉุกเฉินสีแดงสลัวสลัว ที่ส่องให้เห็นร่างของซีอุย ในตู้กระจกอากาศเย็นยะเยือกจนเหมือนจะกลายเป็นน้ำแข็ง และเสียงกระซิบที่ดร.วิชิต เคยได้ยินแผ่วๆ บัดนี้ดังขึ้นชัดเจนเสียงนั้นไม่ใช่เสียงเดียว แต่เป็นเสียงของคนหลายคนเสียงเด็กๆร้องไห้ เสียงผู้ใหญ่กรีดร้องด้วยความเจ็บปวด สลับกับเสียงหัวเราะที่น่าขนลุก และเสียงหนึ่ง ที่ฟังดูแหบแห้ง เหมือนเสียงของซีอุยเองดังมาจากในตู้กระจก หิว เสียงนั้นพูดแผ่วเบาแต่เย็นยะเยือก หิวหัวใจ แล้วเสียงก็เปลี่ยนไปเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความคับแค้น กูไม่ได้ทำ ทั้งหมดพวกมึง ใส่ร้ายกู ภาพหลอนปรากฏขึ้นในความมืดภาพเด็กๆที่หวาดกลัวภาพชายร่างเล็กๆที่ถูกซ้อมทรมาน ภาพผู้คนที่ชี้หน้าด่าทอ ภาพไฟที่กำลังลุกไหม้และภาพสุดท้ายภาพของชายร่างเล็กๆที่ยืนนิ่งในตู้กระจก พร้อมกับดวงตาที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่าและความเจ็บปวด ความน่าสะพรึงกลัวถาโถมเข้ามาอย่างรุนแรง ดอกเตอร์วิชิตถอยหลังชนตู้กระจกอีกตู้หนึ่ง ตัวสั่นเทาด้วยความหวาดกลัวเขาตระหนักแล้วว่าในตู้กระจกนี้ไม่ได้มีแค่วิญญาณของซีอุย แต่มันคือศูนย์รวมของพลังงานอาฆาตพลังงานของเหยื่อผู้บริสุทธิ์ พลังงานของซีอุยที่เต็มไปด้วยบาปกรรม และความคับแค้นใจจากการถูกกล่าวหา ทั้งหมดนี้มันหลอมรวมกันอยู่ในตู้กระจกใบนี้ ทำให้ร่างแห้งๆในตู้ กลายเป็นเหมือนประตูนรกที่เชื่อมโลกนี้กับโลกของวิญญาณแค้น บทที่ห้าแรงกรรมและวิญญาณที่ถูกจองจำ หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้นดร.วิชิตเข้าใจแล้วว่าเรื่องราวของซีอุยแซ่อึ้ง นั้นซับซ้อนและน่าสะพรึงกลัวกว่าที่คิดมากมันไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรมต่อเนื่องธรรมดา แต่เป็นเรื่องของบาปกรรมที่หนักหนาความเชื่อที่วิปริต และที่สำคัญคือความอยุติธรรมที่อาจเกิดขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้ได้สร้างพลังงานอาฆาตที่ยังไม่จางหายไป เขาไปขอคำปรึกษาจากอาจารย์ป้องผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์และพลังงานวิญญาณ เพื่อทำความเข้าใจกับสิ่งที่เขาได้พบเจออาจารย์ป้อง ฟังเรื่องราวทั้งหมดด้วยความสนใจอย่างยิ่งอย่างที่อาตมาบอกวิญญาณที่ตายไปอย่างไม่เป็นธรรมโดยเฉพาะถ้าเขาถูกใส่ร้ายถูกทรมาน และถูกจองจำไว้กับความผิดที่เขาไม่ได้ทำแรงแค้นมันจะรุนแรงมากอาจารย์ป้องกล่าวกรณีของ ซีอุย นี่ซับซ้อนยิ่งกว่านั้นเพราะมันมีทั้งบาปกรรมที่เขาอาจจะก่อจริงฆ่าเด็กชายสมบูรณ์ ความเชื่อเรื่องการกินเครื่องในและที่สำคัญคือความเป็นไปได้ที่เขาจะเป็นแพะในคดีอื่นๆรวมถึงการที่ร่างของเขาถูกนำมาจัดแสดงอย่างถาวรมันเหมือนการจองจำวิญญาณไว้กับร่าง และกับตำนานทั้งหมดที่ผู้คนเชื่อ อาจารย์ป้องอธิบายว่าตู้กระจกในพิพิธภัณฑ์ศิริราชกลายเป็นเหมือนที่สถิต ของพลังงานอาฆาตที่เชื่อมโยงกับ ซีอุยไม่ว่าจะเป็นวิญญาณของซีอุยเองหากเขาเป็นแพะบางส่วน หรือวิญญาณเขาถูกจองจำด้วยเหตุอื่น วิญญาณของเหยื่อเด็กๆผู้บริสุทธิ์หากซีอุยเป็นคนทำจริงหรือแม้แต่วิญญาณอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับความตายและความอยุติธรรมในคดีนี้พลังงานเหล่านี้ได้รวมตัวกัน ทำให้บริเวณนั้นเต็มไปด้วยพลังงานลบและอาจส่งผลกระทบต่อผู้ที่อ่อนไหว หรือผู้ที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการสืบเสาะเรื่องราวนี้ เสียงและภาพหลอนที่โยมได้เจอมันคือการแสดงตัวของวิญญาณเหล่านั้น พวกเขาต้องการให้ผู้คนรับรู้ถึงความทุกข์ทรมาน ความคับแค้นใจ และอาจจะต้องการให้ความจริงเกี่ยวกับพวกเขาได้รับการเปิดเผย อาจารย์ป้องกล่าว ถ้าซีอุย เป็นแพะบางคดีจริง วิญญาณของเขาอาจจะแค้นผู้ที่ใส่ร้าย ผู้ที่ซ้อมทรมานผู้ที่ตัดสินประหารชีวิตเขา รวมถึงผู้ที่นำร่างของเขามาจัดแสดง ทำให้เขาไม่ได้ไปผุดไปเกิด อาจารย์ป้องบอกว่า การจะทำให้วิญญาณที่ผูกติดอยู่กับร่างและสถานที่อย่างซีอุย สงบลงได้นั้นยากมาก อาจจะต้องมีการทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณที่ซับซ้อนอย่างยิ่ง โดยเฉพาะการปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกจองจำด้วยเหตุผิดธรรมชาติอย่างการถูกดองและจัดแสดง แต่สิ่งสำคัญที่สุด คือการที่ความจริงเกี่ยวกับความเป็นแพะของเขาได้รับการยอมรับ หรืออย่างน้อยก็มีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่เขา และเหยื่อผู้บริสุทธิ์ทุกคนในคดีนี้อย่างแท้จริง โดยระบุชื่อและเหตุการณ์ที่ชัดเจน แต่ในเมื่อเรื่องราวยังไม่กระจ่างชัดทั้งหมด อาจารย์ป้องกล่าวสรุป วิญญาณซีอุย และวิญญาณอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องก็จะยังคงวนเวียนอยู่ พวกเขาจะยังคงอยู่ในตู้กระจกนั้น เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของบาป ของความโหดร้าย และของความอยุติธรรมที่มนุษย์ได้ก่อขึ้น และมันจะยังคงหลอกหลอนผู้คนต่อไป เตือนใจว่า บาปบางอย่างมันหนักหนาเกินกว่าจะชดใช้ด้วยชีวิต และวิญญาณบางดวงก็ถูกจองจำไว้ด้วยตำนาน และด้วยความไม่กระจ่างในความจริง ดอกเตอร์วิชิตรับรู้แล้วว่า เรื่องราวของซีอุยแซ่อึ้งนั้นไม่ได้จบลงเมื่อเขาถูกประหารชีวิต แต่ผลพวงของบาปกรรม และความอยุติธรรมยังคงดำเนินต่อไปในอีกรูปแบบหนึ่ง รูปแบบของพลังงานอาฆาต ของวิญญาณที่ถูกจองจำ เขาเขียนรายงานการวิจัยของเขาเกี่ยวกับคดีซีอุย โดยไม่ละทิ้งประเด็นเรื่องความเป็นแพะ และเรื่องราวเหนือธรรมชาติที่เขาได้สัมผัส เขาหวังว่างานวิจัยนี้จะช่วยจุดประกายให้ผู้คนหันมามองซีอุย ในมุมที่ซับซ้อนกว่าเดิมไม่ใช่แค่ปีศาจกินคนแต่คือมนุษย์คนหนึ่ง ผู้ที่อาจจะต้องแบกรับบาปที่ไม่ได้ก่อทั้งหมด และวิญญาณของเขา ก็ยังคงถูกจองจำไว้ในตู้กระจกนั้น ร่วมกับวิญญาณของเหยื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงความดำมืดในจิตใจคน และผลพวงของกรรม ที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าตำนานใดๆ แม้ทุกวันนี้ โครงร่างของซีอุยแซ่อึ้งก็ยังคงยืนสงบนิ่งอยู่ในตู้กระจกที่พิพิธภัณฑ์ศิริราช เป็นที่สนใจของผู้คนมากมาย แต่ดรวิชิตรู้ดีว่าภายใต้ความสงบนิ่งนั้นมีบางสิ่ง กำลังเคลื่อนไหวอยู่ บางสิ่งที่เป็นพลังงานอาฆาตพลังงานแห่งความทุกข์และความคับแค้นใจจากวิญญาณที่ยังไม่ไปไหน วิญญาณที่ถูกจองจำไว้วิญญาณของซีอุยอสุรกายที่ยังไม่ตาย และนั่นคือเรื่องราวของซีอุย เรื่องราวของบาปกรรมความอยุติธรรม และวิญญาณที่ยังคงสิงสถิต อยู่ในตู้กระจก รอคอยวันที่จะได้รับการปลดปล่อย หรือรอคอยวันที่จะทวงถามและชำระแค้น